สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จะเอาภาพสวยๆดอกไม้หน้าบ้านมาให้เบิ่งได้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ลองปลูกใส่เบิ่งก่อน ว่ามันงามบ่คันมันบ่งามก็สิย้ายออกพ่อแม่พี่น้องจ้า ดอกไม้สวยๆงามๆทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะจ้าเนาะ ว่าสิถ่ายเบิ่งในบ้านว่าในถ่ายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าใจเย็นเด้อ พุ่นน่ะสิพามาเบิ่งหยังเสียงดังวุ่นๆอยู่พุ่น หน้าบ้านจอยเด้อจ้านี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยจ้า อันนั้นคือรถตัดหญ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องรถตัดหญ้าของอันนั้นของอัน ของรัฐบาลจ้าพ่อแม่พี่น้องถ้าหญ้ามันเกิดสูงๆจังซี่แล้วเนาะ อันเพิ่นก็สิอั่น เพิ่นก็สิให้อั่นคนของรัฐบาลนี่ออกมาตัดหญ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น กำลังตัดอยู่พุ่นจะสองคันจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะคันหนึ่งตัดอยู่ทางพุ่น สองคันตัดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เอามาอันมาอันมาอันมามาถ่ายเบิ่งจ้ะอยากบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นในหมู่บ้านจังซี่เนาะ เป็นอันในหมู่บ้านคันแม่นหมู่บ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าหมู่บ้านจัดสรรประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่าหญ้ามันรกอีหยังจังซี่จังซี่ คือจังว่าหญ้ามันยาวแล้วจังซี่ อันคนของรัฐบาลคนของอำเภอนี่ก็เพิ่นก็สิส่งพนักงานเพิ่นออกมาตัดหญ้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ย้อนแสงนี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่น เพราะว่าหมู่บ้านจอยมันก็เป็นเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านก็สิหมู่บ้านใหญ่เนาะจ้ะเนาะข้างหลังกันทางหลังบ้านจอยเพิ่นก็สิเขาเจ้าก็สิปลูกสร้างขึ้นมาอีกหลายอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สองคัน ตรงใดที่ตัดแล้วก็แปลนเอิดเติดอยู่ หน้าบ้าน บ้านจอยก็ตัดคือกันพุ่นตัดแปลนแล้วเรียบร้อยแล้ว อันซุ่มผักกาดจอยบ้านเอ็นเอาหญ้าเอาหยังออกผักกาดออกอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจะใส่ดอกไม้มาลง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านนะจ๊ะเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นว่าน้องจอยคือว่าเอาต้นผลไม้มาปลูกแนวเพิ่นว่า พุ่นจ้าอยู่ทางพุ่นต้นแพรกับต้นแอปเปิลกับต้นนันเชอรี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นฝากทางพุ่นสามต้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องปลูกใส่อยู่จ้า เดี๋ยวสิไปหามาปลูกเพิ่มอยู่อันผลไม้ที่มันกินได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ถ่ายเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องก็สิได้รู้ว่าเออหญ้าอยู่ทางหน้าบ้านจอย ฝั่งตรงข้ามกันมันคือยาวจ้ะ เขาเจ้าสิตัดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะจ้ะก็มาบอกมากล่าวให้ฟังเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่น รถของอันรัฐบาลเพิ่นก็ออกมาตัด เฮ็ดให้สะอาดเรียบร้อยถ้ามันยาวแล้วก็มาตัดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หอมกลิ่นหญ้าจ้ะเวลามันตัดแล้ว ลมพัดมานี่หอมกลิ่นหญ้าขนาด ตัดเพิ่นก็ตัดรอบบ้านจ้ะ เทิงๆเพิ่นก็ตัดมาเบิดรอบบ้านทั้งหลังบงหลังบ้านจ้ะนี่ก็ตัดมาเบิดบ่ได้ตัดยากดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้ามาตัดให้เรียบร้อยจ้ะ เฮาบ่ต้องไปเฮ็ด แถวนี้ข้างหลังบ้านแถวพวกฟังตรงหญ้านอกเขตบ้านจอยออกไปนั่นเขาเจ้าก็มาตัดหมดจ้ะตัดหมดละมื้อนี่ เดี๋ยวก็ตัดเขาเจ้าตัดให้แปลนสารเรียบร้อยแล้วจอยสิมาถ่ายเบิ่งเทื่อนึงนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้คลิปบ่ยาวจ้ะให้เบิ่งคลิปสั้นๆไปซะก่อน บอกกล่าวนะจ๊ะเนาะ ดูนะ อันรถคันนี้หน่อยเขาเจ้าขี่มานี่จ้ะนี่ เขาเจ้าพากันมาหาขี่รอเบิ่งบ้านบางคนก็มาเบิ่งที่ไว้ถ้าอันปลูกบ้านเนาะจ้ะเนาะบางคนก็มาหาเบิ่งหลังที่เขาเจ้าเขา บริษัทเขาสร้างเสร็จแล้วมาหาเบิ่งเขาก็เปิดบ้านให้คนชม ผู้ใดมักก็ซื้อเอาประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ที่ตรงข้ามจอยที่รถตัดอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่กำลังตัดอยู่นี่เขาก็ประกาศขายคือกันจ้ะมีคนมาเบิ่งหลายแล้วคือกัน เพราะว่าวิวทิวทัศน์มันดีที่ทำเลที่มันก็ดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ทางปีก็ตัดมาคือกัน ตัดแล้วก็สะอาดหูสะอาดตาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่หน้าบ้านจอย ดอกไม้สวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกไม้อันนี้หอมหอมเลยนี่ กลิ่นหอมกลางคืนนี่หอมขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จะกำลังหาซื้อดอกมงดอกไม้มาปลูกใส่เพิ่มจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพิ่นหอมขนาดกลางคืนแห้งหอม เดี๋ยวทางนี้เขาเจ้าก็สิมาตัดคือกันหญ้าพ่อแม่พี่น้อง ตัดเบิดละจ้ะพื้นที่ว่างๆข้างบนพูน เขาเจ้าก็สิมาปลูกบ้านใส่หมดละ เขากำลังอัน เปิดที่ประมูลกันอยู่จ้ะ พูนน่ะดอกไม้จอย โอ้หอมดอกไม้ ฟังเสียงนกฮ้องจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นกอันนี้มันสิมาฮ้อง ฮ้องอันหน้ากำลังเริ่มฮ้อนขึ้นมานี่เขาเพิ่นก็สิมาบินมาฮ้องแหละ ตัดอ้อมไปเมื่อตัดอ้อมไป หลังบ้าน ลมเย็นดีดีตอนนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ร้อนถึงอันยี่สิบสามองศาพุ่นเด้อ ส่ำใดส่ำหนึ่งจ้ะมื้อนี้ เบิ่งผู้บ่าวอั่น ผู้บ่าวส่ำน้อยตัดหญ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ก็รถคู่ใจจอยขี่ไป อากาศดีดีพ่อแม่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่จ้าพุ่นน่ะ อากาศดีคักจ้ามื้อนี้ ต้นไม้ต้นไหลกำลังเขียวหญ้าเหยื่อกำลังเขียวขึ้นมาหมดจ้ะบรรยากาศดีคักเทิงแดดดีพร้อม อันถ้าที่เขาประกาศขายนั่นบริษัทอันเขาปลูกสร้างบ้านนะจ๊ะเนาะอันป้ายเขียวๆหน่อยๆอยู่ต่อหน้าจ้ะนั่น บริษัทนี่เขาก็สิมาตั้งไว้ ว่าเออที่ตรงนี้นะเขาสิปลูก ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เพราะพ่อบริษัทเขา ถ้าบริษัทเขามาซื้อที่ไว้แล้วเขาก็ปลูกบ้านขายปลูกบ้านขายบ้านสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็สิ เปิดบ้านให้คนเขามาเบิ่ง ผู้ใดมักก็ซื้อเอาประมาณนั้นนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะก็อยากให้เบิ่งพุ่น คันหนึ่งตัดเทิงๆพุ่น โอ้สามคันสี่คันพุ่นน่ะมื้อนี้บ่แม่นสองคันตัวละพุ่นน่ะเทิงๆพุ่นจ้ะจอดอยู่เทิงๆพุ่น เพราะว่าที่หมู่บ้านมันกว้างมันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ตัดนี่เขาก็บ่ได้เก็บไว้เด้จ้ะตัดแล้วเขาก็ ปล่อยไว้นั่นล่ะ <laughs> เก็บกันเก็บก็สิเก็บบ่ได้ดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันนั่นหญ้ามันหลาย แดดดีคักมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดดีสุดยอดเลย คลิปนี้ก็สิถ่ายเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่ได้ถ่ายเบิ่งยาวหรอกจ้ะ เอาจักสิบนาทีก็พอแล้ว พ่ออันได้เห็น มีสิ่งใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เดี๋ยวสิพาช่วงนี้ก็พาเก็บแตะผักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ผักมันกำลังออกหลายก็เก็บแตะผักช่วงนี้ก็เลยผักอันนั้นแหน่ผักอันนี้แหน่พาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเนาะจ้าเนาะ เก็บถ่าเห็ดว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเห็ดมันก็บ่ทันได้ออกอยู่ทางอัน ประเทศจอยหรือว่าทางอันอำเภอของจอยนี่เห็ดมันบ่ทันได้ออกคือว่าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ลาไปด้วย ภาพดอกไม้สวยๆของจอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กลิ่นหอมยั่วยวนชวนใจเหลือเกินงามๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ